สุขภาพดี ต้องผลิตเอง สวัสดีครับทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้เราจะมา ผสมดินหมักให้ดูนะเพื่อนๆ ว่า หมักยังไง ทำไมถึงต้องหมักนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตั้งกล้องก่อนนะดังเลยตอนนี้ ดินหมักมีประโยชน์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมถึงต้องหมัก เดี๋ยวนะ จะร้อนมากเลยช่วงนี้แดดกำลังออก ไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีเวลา คิดถึงเพื่อนๆด้วยไม่ได้ทำคลิปมา สองสาม วัน โอเคนะกล้องยังเดินอยู่ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่า ทำไมถึงต้องหมักดิน ดินเก่าเราจะมาปลูกใหม่ก็ควรจะหมักนะเพราะว่าเราจะได้ฆ่าไข่พวกไข่แมลงต่างๆที่มัน มันมีไม่มีประโยชน์กับต้นไม้มันจะทำลายต้นไม้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ นี่นะ ด้วงนะด้วง เห็นไหมเอ่ย นี่แหละ ทำไมถึงต้องหมักดิน เพราะมันมีด้วงอยู่ นี่เอาเอากระสอบเก่ามาเทลงมานะกระสอบที่เคยปลูกแล้วนะยังมียังมีด้วงอยู่เลยทั้งๆที่ก่อน เราจะปลูกเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนะ ปลูกไปปลูกไปต้นไม้ทำไมเหลืองที่ไหนได้ด้วงไปอยู่ใต้ต้นไม้เรา ส่วนผสมนะ ก็จะใส่อยู่สองสามอย่างนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ ถ้าดิน ดินเนี่ยถ้าดินเปล่าๆมันก็ร่วนซุยอยู่แล้วแต่ว่า มันจะโปร่งไม่มาก แล้วถ้าเราไปปลูกต้นไม้ พอเรารดน้ำทุกวันมัน ดินมันจะแน่นแล้วมันจะหนักรากมันจะเดินไม่ไหวเนี่ยหนักมากเลยดินเราต้องการให้เขาเบาขึ้นนะ เราก็ ใส่ขุยมะพร้าว แกบด้วย ไอ้มันไม่ใช่ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับ ใส่ไปเลยนะ ไม่ต้องแช่น้ำไม่ได้แกะจากกระสอบใส่กันเลย เขาบอกมันมีสารฝาด มีก็ไม่เกี่ยวกับรากไม้นะ นักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์แล้วว่าสารฝาดไม่มีผลกับรากไม้รากพืชอ่ะไม่มีไม่มีผลเสีย ผมไม่เคยไม่เคยล้างน้ำเลยนะก็มานี่ก็หมักกันเลย การหมักดินก็ดีมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะก็คือว่า ในดินหมักจะมีปุ๋ยในตัว เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อว่าทำไมถึงมีปุ๋ยในตัวเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าเราใส่เยอะก็จะเบาหน่อยดินจะโปร่ง ไม่เอาที่ตักมา ถ้าเพื่อนๆไม่เคยทำก็ลองทำทีละน้อยๆนะอย่าเพิ่งไปทำเยอะ ทำเยอะแล้วเดี๋ยวมันพลาดไปมันจะเหนื่อย นะ มะพร้าวสับนะ มะพร้าวสับไปก่อน แล้วเราเดี๋ยวลองคนดูก่อนนะ คลิปเดินอยู่เปล่า อ๋อเดินอยู่เดินอยู่ ไม่อยากให้ยาวมากนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้จะยาวขนาดไหน จะดูก่อนว่าพอไหมโอเคนะ อ้าว ลงมาแล้วนะหนึ่งอย่างนะ ต่อไปก็เอาแกบดิบลง ใส่แกบหน่อยเพื่อเพิ่ม ฟอสฟอรัส แกบดิบแต่ก็ แกบเก่า แต่ก็ยังไม่ได้ ไปผ่านกระบวนการนะก็คือมาซื้อมาแล้วก็ตากน้ำฝนเอาไว้น้ำฝนไหลลงมา ใส่ไม่ต้องเยอะ กะกะเอานะเพื่อนๆ จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างใส่เป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นนะ แล้วก็ ใส่เขาเรียกอะไรอ่ะ ปูนขาว ซื้อจากร้านขายต้นไม้นะ ปรับสภาพดินเพื่อนๆ บางทีมันช่วยได้เป็นกรดเป็นด่างอะไรพวกนี้นะ ปูนขาวนะ อะไรอีก นี่เลยส่วนสำคัญที่เป็นพระเอกของเราเลย นี่ ลำอ่อนหรือลำละเอียด ใช้เยอะมากเปลืองมากเลยเพื่อนๆต้องใช้ประจำ เนี่ยตัวนี้ไนโตรเจนสูง เดี๋ยวเขาผสม เดี๋ยวเขาจะโดน กากน้ำตาลราดนะผสมกับกากน้ำตาลนะแล้วก็ จุลินทรีย์ ดีเนี่ยมันก็จะมากินความหวานของน้ำตาล แล้วมันก็จะเกิดราขาวก็จะมีประโยชน์กับพืชเนี่ยตัวนี้ทำให้เกิดราขาว ใส่ไปเลยเดี๋ยวเราซื้อมาใหม่ ไม่ต้องไปประหยัดนะถ้าอยากให้ต้นไม้งามๆนะ ทำไปหลายรอบนะเพื่อนๆค่อยๆดูนะใจเย็นๆนะ ไม่ดูแล้วไม่น่าจะยาก ลำนี้สำคัญนะต้องใส่นะครับ ทำไมใส่ จะไม่มีไนโตรเจนถึงบอกว่าดินหมักทำไมถึง ปลูกผักได้งามระดับหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนอยู่ในนี้ เดี๋ยวเกิดไอ้ ลำอ่อนนี่ไนโตรเจนจะสูงอ่าแล้วแล้วเราผ่านกระบวนการหมักก็จะเกิด กระบวนการย่อยตัวเองเกิดราขาว นี่เป็นน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆที่เราทำเองนะ แล้วเราก็ใส่กากน้ำตาลลงไป ไม่มีไม้คนแล้วเดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมกากน้ำตาลมองเห็นไหมครับนี่ เพื่อเพิ่มความหวาน จุลินทรีย์เขาจะมากินความหวาน แค่นี้พอ อีกหน่อยดีกว่า ใส่เยอะก็ดีแต่มันก็จะเปลืองนิดนึง จุลินทรีย์จะมากินความหวานจุลินทรีย์ในอากาศ เพื่อนบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าในอากาศมีจุลินทรีย์ด้วยเหรอ มีนะครับ พวกเชื้อหวัดเชื้ออะไรเนี่ยก็อยู่ในอากาศทำไมก็ถึงติดหวัดติดอะไรกันเยอะก็เพราะเชื้อมันอยู่ในอากาศเรามองไม่เห็นเนี่ยเชื้อเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมากินความหวาน น้ำปลาหมักนะกับกากน้ำตาลนะถ้าไม่มีน้ำปลาหมักก็กากน้ำตาลก็ได้แต่ต้องมีความหวานไงก็เราใช้กากน้ำตาลไง แต่ถ้ามีน้ำปลาหมักก็ดีก็ใส่ลงไปเนาะไม่เป็นไร สายตัวเองจะเหยียบสายตัวเองตลอด นะ ก็ไม่มีอะไรก็ราด เห็นไหมเพื่อนๆช้าๆนะเห็นนะ มากไปมันจะไม่ค่อยแฉะ เราต้องเอาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราลองคุยดูก่อน ไม่มีอะไรก็คุย คุยเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน เอาข้างบนไปอยู่ข้างล่างคุยสักสองรอบเดี๋ยวก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ นี่นะดินหมักนะทำง่ายๆนะ ทำไมถึงต้องหมักดิน มันมีประโยชน์นะ พอเขาหมักตัวเองได้ที่แล้วเขาก็จะมีราขาวในตัวเอง ดินก็จะนุ่มด้วย ไม่ยากนะนี่คุยให้ดูนะ ดินหมักหมักอย่างไรทำไมถึงต้องหมักดิน คุยให้เข้าๆกันให้ให้ทั่วทั่วถึงอ่ะสักสองรอบก็น่าจะทั่วแล้ว ร้อนนิดหน่อยเพราะแดดมันออกแล้ว เพื่อเพื่อนๆเราก็ต้อง ทำถ้าเราทำเช้าเราก็เวลาเราก็ไม่พออีก ต้องเจียดเวลามาทำช่วงนี้ ช่วงเย็น ถ้าเกิดว่า กลับมามืด ก็ไม่ได้ทำอีก แสงสว่างไม่พออีก ไม่รู้ ทำกลางแดด ภาพมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆต้องขอโทษทีเพราะ ยังไม่ไม่เคยบันทึกเทปกลางแดดเลย นี่แหละดินหมัก ความชื้นน่าจะได้นะเพราะดินเขาก็เปียกอยู่แล้ว <coughs> แต่เราต้องการให้ไอ้พวก ไอ้เนี้ยมันเปียกหน่อย จะใส่หน่อยว่ามันเหลืออยู่นิดนึง นิดหน่อยเอง แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดเขาไว้ เดี๋ยวสักสามสี่วันนะเขาจะร้อน ร้อนแบบ ร้อนอะ แต่ไม่ร้อนจัดเท่าปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมักจะร้อนจัดกว่า นี่ก็จะออกแนวร้อนๆนั่นแหละ คนให้ทั่ว ไม่มีอะไร คนให้มันทั่วๆ ถ้านานกว่านี้ยิ่งร้อน นานกว่านี้ยิ่งร้อน น่าจะโอเคแล้วนะเพื่อนๆ นี่แหละพอแล้วแค่นี้ก็พอ โทษเพื่อนๆนะคลิปเดินไปหรือยัง โอ้เดินไปสิบกว่านาทีแล้ว ครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ มีดินนะ เพื่อนๆจำได้ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ใส่ใส่เหมือนนมชั้นนะนะ ก็มีดิน มะพร้าวสับ แล้วก็ แกบดิบ ดินมะพร้าวสับแกบดิบแค่นั้นเองแล้วก็ <coughs> กากน้ำตาลลามกับกากน้ำตาลน้ำปลาหมักถ้าใครไม่มีน้ำปลาหมัก ก็ต้องใช้กากน้ำตาลแต่ต้องมีกากน้ำตาลนะเพื่อนๆไม่งั้น ขบวนการความร้อนมันจะไม่มีเพราะว่าเชื้อในอากาศอ่ะมันจะมาลงมากินน้ำตาล แล้วก็ ทำไมถึงต้องหมักดินเพราะว่าเราหมักอย่างเงี้ยดินมันจะนุ่มด้วย ไม่หมักก็นุ่มอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเปียกน้ำมันจะแน่นเป็นก้อนไงเราก็จะใส่พวกขุยมะพร้าวพวกนี้เพื่อให้เขาร่วน นะแล้วก็ มันจะฆ่า แมลงบางอย่างไข่ของมันก็จะไม่มีเพราะเราหมักไว้แล้วเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆนี่นี่ ทำไมถึงต้องหมัก โทษนะมองเห็นไหมนี่ เตะสายตัวเองแล้ว <laughs> นี่นะ เนี่ย เทดินออกมา ว่าจะมาหมักก้นกระสอบ นี่ด้วงนะด้วง เห็นไหม มองเห็นไหมเพื่อนๆนี่ยังตัวเล็กนะ เมื่อก่อนมันตัวขนาดนี้เลยนะไม่ใช่ตัวเดียวนะเกือบยี่สิบตัวอยู่ในก้นกระสอบ ก้น ก้นกระถาง ก็ว่าเอ๊ะทำไมต้นไม้มันเหลือง <coughs> พอยกขึ้นมาโอ้โหด้วงเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเราหมักดินอย่างเงี้ย <coughs> ไข่เขาจะอยู่ในนี้ไข่เขาก็จะฝ่อเขาจะ เป็นตัวไม่ได้นะถ้าเราไม่หมักเราดินไปใส่เลยเนี่ยพอต้นไม้โตด้วงเขาก็โตตาม เสร็จเลยต้นไม้เรา จำได้นะครับทวนไปแล้วนะทำเหมือนนมชั้นนะ หมักสัก ไม่เกินสิบวันน่ะเพราะว่าสองสามวันเนี่ยเขาจะร้อนอุ่นๆแล้วราขาวจะขึ้นเดี๋ยวเราไปค่อยมาดูกันนะเพื่อนๆนะ สักสิบวันก็ไปปลูกต้นไม้ได้เลย นี่พวกนี้ใช้ดินหมักทั้งนั้นเลยนะ ดินหมักแล้วปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่น นะจำได้นะครับ ดินหมักมีประโยชน์อย่างไรก็ดูนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะวันนี้อาจจะโดน กลางแดดหน่อยไม่รู้ว่าภาพจะเป็นไงบ้างระหว่างโดนแดดกับไม่โดนแดดนะ ครับ สวัสดีครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ